ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีน้องแตงโมเนี่ย นะครับ ผมกล้าพูดได้ว่า มีคนบงการอยู่เบื้องหลัง โดยมีพลตำรวจตรีต่อเต่า เป็นผู้วางแผน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่าย ร่วมกันวางแผน ช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิดตามมาตราหนึ่งแปดสี่ นะครับ ผมเรียนให้ทราบนะครับว่า วันจันทร์เนี่ย จะมีนายพลเนี่ย ถูกดำเนินคดีแน่นอน หนึ่งคน นะครับเวลาบ่ายสองโมงที่ปปป เป็นออเดิร์ฟก่อน เป็นออเดิร์ฟก่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้มีการดำเนินคดี กับคณะพนักงานสอบสวน ของ ภายใต้การกำกับดูแลที่เป็นคำสั่งของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ไปแล้วคณะหนึ่ง ตามมาตราหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามสอง ไม่ปฏิบัติตาม สี่หนึ่งเก้าทับสองห้าห้าหก นะจึงเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ไม่ต้องไปซื้อหวยนะครับหนึ่งห้าเจ็ด นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมเรียนนะครับว่า เรื่องทุกเรื่องมันไม่ได้เร็วแต่แม้ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เร็วแต่ดีกว่าไม่ทำ อย่างน้อยเขามีมลทินมัวหมอง อย่างน้อยคนทั้งประเทศรู้ว่าคนคนนี้ถูกเราดำเนินคดี นะทั้งคณะ นะ หนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่แจกง่ายๆ เขาจะฟ้องกับเราเราก็พร้อมที่จะต่อสู้อยู่แล้วในเรื่องของการฟ้องกลับ นะครับ ผมเรียนให้ทราบ คดีน้องแตงโมเนี่ย มันจะต้องมีคนรับผิด นะจะต้องมีคนรับผิด แล้วผมบอกให้เลยว่า หลักฐานที่อยู่ในมือผมถ้าเปิดวันใดวันหนึ่ง นะครับ หลังจากผมกลับต่างจังหวัด <coughs> คงจะสร้างความอัปยศ <coughs> ความเสียหายยับเยินให้กับ หน่วยงานของรัฐ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำกับดูแลอยู่ นะครับ <coughs> ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่า จุดตกเรือเนี่ยนะครับตามที่บอกว่า สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็เป็นการแหกตาประชาชน ไม่จริงครับ ไม่มีคนตกเรือ ไม่มีคนที่ชื่อนางสาวแตงโม ตกท้ายเรือตามที่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบหก เมษายน แล้วก็ไม่มีคนชื่อแซน นั่งอยู่ท้ายเรือตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีเป็นต้นไป ก็เป็นการแหกตาประชาชน ภาพบาดแผล ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมจริงๆอยากจะเปิดดูแต่ว่าจะไม่เปิดนะ เพราะว่ามันไม่มีราคาที่เราจะต้องไปให้คุณค่ากับ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้ว นะครับ เพราะว่าเขาหมดความน่าเชื่อถือไปแล้ว วันนี้สังคมไทยทั้งประเทศ ทวิตเตอร์ อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับ เขาบอกได้เลยว่า กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง หมดความชอบธรรมที่จะทำคดีแตงโมแล้วก็ไม่มีความน่าเชื่อถือในคดีแตงโมอีกต่อไป การเกษียณอายุราชการของพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร เป็นการเกษียณอายุราชการอีกไม่กี่เดือนที่จบลงแบบไม่สง่างาม นะครับแล้วผมก็เรียนท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขว่า หากท่านยังไม่ลงมาแก้ไข ท่านเองก็จะจบ การเกษียณอายุราชการแบบไม่สง่างามเช่นเดียวกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมพูดด้วยความรักและหวังดี ผมเคยเตือนพี่อุ้ยแล้วว่าระวังจะถูกวางยา และสุดท้ายเนี่ย พี่อุ้ยก็ถูกวางยาแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่อุ้ยเนี่ยรู้เห็นเป็นใจกับเขาหรือเปล่าเพราะว่า พลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ย เป็นคนจัดทำโผบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นคนที่เก็บสวยให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทั้งภาค นะผมเปิดเปิดไพ่ให้ดูเลยผมคิดว่าประโยคนี้ ตำรวจการตำรวจรู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร นะครับพลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ยนะครับเป็นคนทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายให้กับตำรวจในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เก็บสวยให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งทั้งภาค นะครับ ทุก โรงพัก ในภาคหนึ่ง คนนี้เป็นคนเก็บทั้งหมด นะครับในอดีตเนี่ยประวัติเป็นยังไงไม่ต้องเหลา เพราะเหลาแล้วนะ เดี๋ยวจะเละกว่านี้ ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าพลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ยได้โทรหาผม ในกรณีที่ผมไปยุ่งคุณแซน นะ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยเพราะว่าเขาโทรหาผมจริง ผมมีคลิปบันทึกเสียงไว้ นะครับ เขาบอกว่าเฮ้ย มายุ่งคดีอะไรผมเนี่ย ตอนนั้นผมจำได้ว่าน่าจะเป็น ไม่สองมีนาก็สองเมษาจำไม่ได้แล้วน่าจะสองน่าจะสองมีนา นะสองมีนา ถ้าผมจะไม่ผิดที่ผมจะมีการแถลงข่าวไม่แน่ใจว่าสองมีนาหรือสองเมษา นะจำไม่ได้ละ เริ่มแก่อายุห้าห้าแล้วแก่ ผมก็บอกเฮ้ย ก็คุณทำให้ตรงไปตรงมาสิ ถ้าคุณทำตรงไปตรงมาเนี่ยอย่ารับออเดอร์เนี่ย นะ เอา องค์กรเป็นตัวตั้ง อย่าเอา เงินเป็นตัวปัจจัย นะอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งต้องเอาองค์กรเป็นตัวตั้ง ทำมันของขวัญให้กับนายที่จะเกษียณอายุราชการ มันก็ด่าผมยับเลย น้ารู้ไม่จริง ผมมีหลักฐานที่เด็ด นู่นนี่นั่นผมบอกว่า คุณมีเด็ดผมก็มีเด็ด ผมก็ผมก็โต้ไปว่า เอาเหอะทำไปเหอะถ้าคุณจะรับออเดอร์มานะก็ทำไป ผมไม่ว่าหรอกเพราะว่าคุณมีอำนาจอยู่ในมือ คุณเป็นเด็กใครผมก็รู้ผมไม่อยากจะพูดนะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณยังไม่ได้มาเป็นคนทำบัญชีของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยคุณเจอผมคุณยกมือไหว้ผมคุณบอกหวัดดีครับมีอะไรรับใช้ครับ พอมาเป็นคนทำบัญชีแต่งตั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง แล้วก็มาเป็นคนเก็บสวยให้กับผู้ใหญ่ นะครับปรากฏว่า เดี๋ยวนี้ นะครับ เจอหน้ายัง ไม่สนแล้วครับเพราะว่าตัวเองมีอำนาจแล้วครับ ใหญ่ที่สุดในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับคนนี้ นะครับแม้กระทั่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า พลตำรวจตรีใหญ่กว่าพลตำรวจโทใหญ่กว่าพลตำรวจเอกก็คือคนนี้แหละครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คนคนนี้นะครับสามารถสั่งให้ ดำเป็นขาวขาวเป็นดำได้หมด นะครับแม่ค้าขายปลาทูนะที่เมืองนนทบุรีเนี่ย เขายังบ่นให้ผมฟังเลยว่าแม่งเก็บทั้งเก็บทุกอย่าง นะครับยันขายปลาทูนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศให้ทราบว่า ถ้าเราขืนปล่อยให้คนแบบนี้ อยู่ในวงการตำรวจที่ไม่รักองค์กรตำรวจทำลายองค์กรตำรวจ โดยการรับ สินบาทค่าสินบน เดี๋ยวจะเอาไว้ทำไม ผมไม่สนใจแล้วครับว่ามันจะเป็นเด็กของใคร จะเป็นเด็กของใครก็แล้วแต่ อัจฉริยะไม่สนใจไม่วอรี่เพราะอะไรเพราะว่ามึงไม่ใช่พ่อกู นะสิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ยผมบอกให้เลยว่า คดีน้องแตงโมเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกับผม แต่ผมคิดว่า ถ้าครอบครัวผมเป็นแบบน้องแตงโม และไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยซึ่งผมสิบปีที่แล้วผมก็ไม่เคยได้รับความยุติธรรมแบบนี้แหละจนผมต้องนั่งบนถนนและนี่ผมมาเห็นคดีน้องแตงโมซึ่งผมรู้รายละเอียดทั้งหมด ตั้งแต่วันที่มันโทรหาผมแล้ว มันโทรจวกผมเนี่ยเรื่องนี้เรื่องน้องแตงโมเนี่ยนะครับจนผมทนไม่ไหว อะไรของมึงวะ ทำคดีอะไรมึงทำไปดิตรงไปตรงมา ถ้ามึงทำมันทำคดีไม่ตรงไปตรงมาแล้วมึงจะโทรมาด่ากูทำหาอะไร ไม่ใช่โทรผมมาผมครั้งเดียวนะครับโทรหาผมสองครั้งครับเรื่องเนี้ย นะโทรหาผมสองครั้ง ผมก็แปลกใจว่าไอ้พลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ย มึงมีอะไรหรือเปล่าวะ ทำไมมึงต้องดูแล หญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่ใช่ นะไปแต่นิดเดียวมึงด่ากูยับเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกตรงว่า ผมรับไม่ได้หรอกนะเมื่อความยุติธรรมมันไม่เกิดขึ้น นะความยุติธรรมมันไม่มี นะภายใต้การกำกับดูแล มีที่ไหนพี่น้องประชาชน นะครับสอบพยานเนี่ย สอบแม่งเป็นสิบสิบครั้ง สอบห้องสืบสวน เวลาเขาจะสอบจริงๆเขาต้องสอบห้องสอบสวนเขาไม่ได้สอบห้องสืบสวน ห้องสืบสวนเอาไว้ปฏิบัติงานของการสืบสวนทางลับของ กองบังคับการตำรวจสืบสวน ชุดสืบสวนเนี่ยมันจะต้องทำงานเป็นววห้าเขาเรียกว่าเช็คโทรศัพท์ เช็คข้อมูล นะ เช็คนู่นเช็คนี่นั่นแหละเขาเรียกสืบสวน ไปหาแหล่งข้อมูลเผชิญสืบดูที่ทรายในมือแตงโมเนี่ย นะกับในรองเท้าของพวกนี้ มันตรงกันไหมมึงก็ไม่ทำ นะ ไปตรวจ ดี เอ็น เอ มึงก็ไม่ทำ นะ อะไรก็ตามที่มีผลต่อหญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่ใช่ มึงก็พยายามทำให้เข้าให้ได้ให้เขาเรียกอะไรให้เจือสมให้ได้ เส้นผมน้องแตงโม นะมีตั้งสิบกว่าเส้น เจอ แต่กลายไปว่าแม่งเจอสามเส้นของน้องแตงโม สารเสพติด มึงตรวจสามคนสี่คน อีกคนหนึ่งหญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่ใช่มึงก็ไม่ตรวจ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมึงไม่ตรวจทำไมมึงไม่ตรงไปตรงมานะ ประเด็นต่อมา ไอ้หาหวีผมสามคน ผมปล่อยยาวสามคน มึงมีคนมันไมโครคอนเดียตรวจได้มึงก็ไม่ตรวจ นะ ผมบอกให้เลยว่าการเก็บอะไรทุกอย่าง ไอ้พลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ยเข้ามากำกับการแสดงละคร แม่งทุกวันทุกคณะ บังเอิญผู้การนนทบุรีไปออกหมายจับ หญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่ใช่ นะปรากฏว่าโอ้ย แม่งเขาบอกไฟลุกเลย ระหว่างสืบสวนกับสอบสวน นะครับระหว่างสืบสวนกับสอบสวนนี่ไฟลุกนะครับไปออกหมายจับหญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่ใช่เนี่ยผมจะพูดให้ฟัง ปรากฏว่าพลตำรวจตรีต่อเต่าฟิวขาดครับ มึงจับเด็กกูได้ไง อันเนี้ยผมพูดตรงๆว่า มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ข้อมูลเลยรั่ว เพราะว่าอะไรเพราะว่า มึงด่ากูนักเปิดแม่งเลยให้คนอื่นรู้ไป ข้อสอบมันเลยรั่ว อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ไม่ใช่คุณใหญ่ในแผ่นดิน นะครับ ไม่ใช่ว่านายคุณจะต้องอยู่ค้ำฟ้า มันไม่มีอะไรแล้วครับอยู่ค้ำฟ้า นะทุกอย่างเนี่ย ผมเข้าใจ นะครับมันเหมือนนักการเมืองนะครับ พอมาเป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรก็ต้องหาทุนหาเสบียง เพื่อเตรียมตัวไว้เลือกตั้งคราวหน้า ไอ้นี่ก็เหมือนกันไม่ต่างกันหรอก นะ ปีนี้คุณคงได้รางวัล เท่าที่ผมรู้มาได้เป็นรองผู้บัญชาการครับ จะได้ยศเป็นรองผู้บัญชาการ นะ ทีนี้ก็ ทุนเสบียงที่เตรียมไว้ก็ต้องหาครับ หามาเป็นผู้บัญชาการให้ได้ ต่อไป ดังนั้นพลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ย มันอยู่เบื้องหลังในการกำกับการแสดงคดีนี้ทั้งหมดมันเลยทำให้คดีผิดเพี้ยนเอาเรือแม่งไปตากแดดตากฝนเพื่อแม่งหน่วยงานไหนมาตรวจจะได้ไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ นะโทรไปหาคนนั้นคนนี้เฮ้ยมึงอย่าทำนะ มึงอย่ายุ่งนะ มันโทรไปทุกหน่วยงานอะ อะไรก็แล้วแต่ ใครเขียนบทความอะไรก็แล้วแต่ มึงก็โทรไปหาเขา นะ ไม่ใช่เขาไม่รู้ ไอ้ห้อยไอ้โหนแม่งเล่าให้ฟังหมดอ่ะผมจะบอกให้ นะ ไอ้ห้อยไอ้โหนมันเก็บความลับใครไม่ได้หรอกครับ จำไว้พลตำรวจตรีต่อเต่า มึงคุยอะไรกับให้ไอ้โหนเนี่ยมันเล่าหมดแหละ นะสุดท้ายมาถึงหู คนหัวล้านอย่างกูนี่แหละ จะพูดให้ฟัง นะ ดังนั้นเนี่ยมึงไม่คิดถึงใจประชาชนเลย มึงคิดอย่างเดียวว่าทำอะไรก็ได้ที่มึงได้ประโยชน์มึงไม่เคยคิดถึงผบตรพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเลยที่จะเกษียณอายุราชการอีกไม่กี่เดือน มึงไม่เคยคิดถึงตาสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มึงใส่เลยมึงไม่เคยคิดถึงเครื่องแบบที่มึงใส่อยู่ในร่างอยู่ในราชการเลยนะ ไอ้ห่ามึงมึงไม่คิดถึงองค์กรตำรวจบ้างเหรอว่ามีตำรวจสองแสนกว่านายเนี่ยนะครับมันเสียหายมากในคดีนี้มึงคิดดูดิว่าคนทั้งประเทศไทย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด่ามึงยับเยินนะครับหมดสิ้นความเป็น ศักดิ์ศรีความเป็นตำรวจของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง อันนี้อย่างที่ผมบอกอ่ะ ผมพูดได้เพราะผมไม่กลัว ด่ามึงได้เพราะอะไรเรื่องจริง มีทั้งบันทึกเสียง มีทุกอย่างที่มึงพูด ดังนั้นกล้าพูดกล้าด่า ผมไม่กลัวเพราะอะไรเพราะว่ามันเรื่องจริงที่ต้องพูดให้พี่น้องประชาชนฟังว่าคดีแตงโมที่มาเสือกเนี่ยเพราะแม่งทนความอัปยศไม่ไหว นะ มึงไปรายงานที่ตลเนี่ยกี่ครั้งกูยังรู้เลย นะ มึงไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติกี่ครั้งไปรายงาน เรื่องเท็จให้ผู้ใหญ่ฟังเนี่ยกี่ครั้งกูยังรู้เลย กูไม่ใช่เดชานะเว้ยรู้จักผบเหี้ยผู้ใหญ่บ้านอะนะที่แปดริ้ว ผมบอกตรงว่า ผมบอกตรงผมเหลืออด เหลืออดที่มึงไม่รักษาองค์กรมึงไม่ดูแลองค์กร มึงเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยมึงต้องรับใช้ประชาชนมึงต้องมีจิตวิญญาณความเป็นคนที่มีความยุติธรรมอยู่ในหัวใจมึงต้องมีคุณธรรมอยู่ในจิตใจของมึง มึงเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย นะ มึงต้องมีคุณธรรม นะครับ คนเราจะเป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนต้องมีคุณธรรมก่อนอันดับแรก นะจิตใจจะต้องขาวสะอาด ถ้ามึงสร้างเวรสร้างกรรมเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยกรรมก็ตามทัน มึงไม่เป็นง่อยมึงก็ต้องเป็นอัมพาตแดก นะครับ นะผมพูดเนี่ยเพราะผมรับไม่ได้ที่มึงไม่รักษาองค์กรตำรวจไอ้ทุกวันนี้เนี่ยทำงานมาสิบปีเนี่ย นะครับผมบอกให้เลยว่า ตำรวจดีผมชื่นชม ตำรวจระยำกูอับตำรวจระยำอับปีกูด่าแหลกกูดำเนินคดีหมดอ่ะบอกให้แค่นั้นเอง นะครับทุกคนเนี่ยถูกผมดำเนินคดีเนี่ยคนที่ถูกผมดำเนินคดีคือคนที่แม่งจันไรทั้งนั้นแหละผมบอกให้เลวระยำอับปีจนทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าต้องให้มึงไปที่ชอบที่ชอบแล้ว แต่คนที่ยังมีโอกาสแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรผมให้อภัยได้นะครับผมพูดเลยผมให้อภัยได้ นี่ไม่อยากเปิดข้อความนะบางอย่างนะให้ดู นะถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวมึงจะฮานาก้ากันทั้งคณะกองบัญชาการภูธรภาคหนึ่ง ไอ้ที่มึงคุยนักคุยหนาว่ากล้องวงจรปิดมึงเนี่ย มี มืออาชีพดูแลเนี่ยนะถ้ามึงเห็นข้อความในไลน์กูเนี่ย มึงจะตกใจทั้งคณะ มึงอาจจะตกเก้าอี้ทั้งคณะเลยก็ได้ นะไอ้มนตรีมันนั่งยิ้มเพราะอะไรเพราะว่ามันรู้อะไรดีอะไรดีอยู่ ไอ้ที่บอกมีผู้เชี่ยวชาญด้านนู้นด้านนี้ แม่งเอ้ย มาเรียนกับกูนี่แหละ ภาพของกูเนี่ยคมชัด นะภาพของมึงเนี่ย มัวหมอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ มึงถึงกล้าแหกตาคนทั้งประเทศ นะไอ้พลตำรวจตรีต่อเต่าเนี่ยมึงกล้าแหกตานายมึงมึงทำให้นายมึงต้องเกาหัวล้านแม่งเดินหนีในที่แถลงข่าวเมื่อวานนี้มึงไม่คิดสงสารเขามั่งหรือวะเขาจะเกษียณอายุราชการแล้ว มึงไม่สงสารนายมึงมั่งเหรอมึงมาอยู่ที่ภาคหนึ่งได้เพราะนายมึงเป็นคนเอามา มึงไม่เคยคิดถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนกับมั่งเหรอพี่อุ้ยเนี่ยนะเขาอยู่จะเกษียณอายุราชการอีกไม่กี่เดือนแล้ว เขาอยู่เป็นรองผู้บัญชาการภาคหนึ่งเขาเป็นคนดีพี่อุ้ยอ่ะนะครับจิรพัฒน์ภูมิจิตรผมบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลยว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยผมกล้าหัวล้านการันตีเลยว่า ท่านเป็นคนดีจริงๆแต่ท่านถูกวางยา โดยพลตำรวจตรีต่อเต่า นะใช่ไหมวรชาติ นะวรชาติต้องออกมาเป็นคนกำกับการแสดงในเมื่อวานแทน ว่างๆวรชาติโทรหาผมก็ได้นะครับ อยากจะคุยอะไรกับผมอยากจะสารภาพอะไรกับผมก็บอกได้นะวรชาตินะ เพราะเดี๋ยวคุณไม่สารภาพก่อนผมคุณอาจจะเป็นจำเลยที่สองได้ผมบอกวรชาติเลย ผมรู้ดีว่าวรชาติทำอะไรมานะครับ นะ ผมรู้ทั้งนั้นแหละครับ การที่ไปจำลองเนี่ยนะครับ มันเอาเรือผลักออกผลักออกผลักออกเนี่ยนะ มันไม่ได้มีการดูดเข้าอย่างที่มึงพูด ไอ้ที่มึงทำสปอร์ตโฆษณาหลอกต้มชาวบ้านทั่วประเทศเนี่ย ทั้งประเทศเนี่ยนะจนเขา บอกมึงยับเยินทั้งคณะเนี่ย มันไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามึงทำของเก๊ ถ้าเป็นพระกับพระเก๊นะครับทั้งคณะ มึงทำให้พี่อุ้ยเขามัวหมองทำให้พี่อุ้ยเขาเสียหายยับเยินเพราะเขาจะเสียอายุราชการวันนี้ต้องถูกผบตรให้รายงานเรื่องภาพ ภาพนั้นน่ะผมจะบอกให้เลยว่า มีคนส่งให้ตำรวจ เป็นหมอครับพี่น้องประชาชน นะภาพนั้นน่ะมีหมอคนหนึ่งอย่าให้เอ่ยเลยว่าชื่ออะไรเนี่ยนะเป็นคนส่งให้ตำรวจไปแหกตาตำรวจอีกทีนึง นะไปแหกตาตำรวจอีกทีนึง เพราะอะไรเพราะแม่ง <laughs> มันจะเอามันเล่นกันใต้ดินน่ะ มันถึงยับเยินทั้งคณะ มันทำให้องค์กรตำรวจเสียหาย